สวัสดีครับคุณปรีชา พอดีเครื่องที่ซื้อมา ผมไปซ่อมที่ร้าน Power Tool สองหนแล้ว มัน เร่งไม่ขึ้น เขาเปลี่ยนผ้าปั๊มหนึ่งครั้งเขาบอกว่าต้องติดต่อทาง คุณปรีชาเพื่อซื้อคาบิลใหม่ คือเร่งแล้วมันไม่ไม่ไม่ขึ้นนะครับ เสียงไม่ขาดจะแก้ไขยังไงครับ ขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับ ก็เป็นข้อความเสียงนะครับที่ว่าลูกค้าส่งมาทางทางไลน์ครับ ก็คือไปซ่อมมาสองครั้งเนาะแล้วก็คล้ายๆกับว่ามันเร่ง สะดุดเร่งไม่ขาดอะไรสักอย่างนี่เนาะ นะครับประมาณว่ามันมันเร่งมันไม่นิ่งนะนะครับ พี่น้องประมาณนั้นเนาะ ก็คือผมทำการเปลี่ยนให้นะครับ คุณธนัทพรนะครับคุณธนัทพร ก็คือเปลี่ยนข้อหลีดให้ ข้อหลีดถามว่ามันดีไหม เกือบดีนะครับถามว่าค่าเกือบนี่ดีเลย <laughs> ล้อเล่นก็คืออย่างนี้ครับข้อหลีดก็คือว่ามันจะมีรอยรั่วเล็กๆเท่ารูไอ้ปลายเข็มครับก็คือถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นมันต้องตีนะครับนะ ตีมาเบิ่งนะพี่น้องตีมาเบิ่งครับดึงยืดยืดดึงยืดออกมามันจะเห็นรูเล็กๆนะครับ ก็คือ นายช่างทางร้านที่ว่าคุณธนคุณธนพลไปไปซ่อมมานี่เขาน่าจะมองข้ามตัวนี้ไปครับ ก็คือว่าถ้าอากาศมันรั่วไหลเข้าได้เนี่ยครับมันจะทำให้เครื่องนี้ปรับจูนคล้ายๆว่าเร่งไม่ขึ้นหรือว่าเร่งเองอะไรประมาณนี้ครับก็มีส่วนและอีกอย่างหนึ่งนะครับโอ้เดี๋ยวก่อน action มีส่วนนะครับผมเลยทำการเปลี่ยนท่อลมผลิตได้ใหม่แต่ว่า ผมเอาเหล็กตรงนี้ด้วยครับผมปาด ปาดเป็นห้วยปาดเอาแผ่นเหล็กนี้ไปใส่ตัวใหม่ให้มันเป็นสองชั้นนะครับดัดแปลงให้มันแน่นให้มันแข็งแรงกว่าเดิมนะครับเนาะก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนไอ้ ข้อลมคอหลีนะครับหรือว่าท่อดีนี่ให้หนึ่งอันแล้วก็ แล้วก็มีนะครับ สายน้ำมันเบนซินสายน้ำมันเบนซินที่ว่าทางร้านเขาใส่มาให้นะมัน ผมไม่แนะนำให้ใช้สายขาวนะครับ นะครับ เนี่ยพวกสายขาวแบบนี้ครับ ไม่แนะนำไม่ใส่นะครับคือว่าสายขาวนี้มันจะใส่พวกไอ้ระบบลูกยางแยกอะโอเคพอได้อยู่แต่ว่าจะใช้ไอ้ แต่ว่าจะใส่เป็นสายน้ำมัน ที่ว่าขึ้นมาจากถังมหายครับตัวคาบูโดยตรงเนี่ย มันไม่ค่อยดีครับเพราะว่าเวลามันมันแข็งตัวมานี่มันจะทำให้ อากาศรั่วไหลได้ง่ายครับเพราะว่าถ้าสายแข็งปุ๊บเวลาเครื่องทำงานมันโยกเนาะเอานอนนอนนอนไอ้มันจะไม่ยืดหยุ่นไงเข้าใจปะ มันจะมันจะแข็งแข็งคัดคัดไว้นะครับอากาศมันที่เข้าได้มันจะทำให้เครื่องนี้ปรับจูนมาให้นิ่งนะครับมันมีนี่อันนี้มีส่วนนะมีส่วนเนาะ เปลี่ยนสายน้ำมันให้หนึ่งเส้นครับผมใช้เป็นสายดำให้นะครับสายดำ แล้วก็ ชุดปั๊มคาบูนะครับ ทางร้านน่าจะเปลี่ยนมาให้แล้วใช่ไหมครับคุณธนัทพรครับแต่ว่าผมว่ามันชุดปั๊มมันดูไม่ค่อยดีครับมันเป็นแข็งๆเหี่ยวๆนะครับผมก็เปลี่ยนให้ใหม่เลย สรุป ก็ทำอยู่ ก็เปลี่ยนอยู่สามอย่างเนาะเปลี่ยนท่อลมคอรีท่อไอดีตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็สายน้ำมันเบนซินหนึ่งเส้น แล้วก็ชุดปั๊มคาบูนะครับ หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ระบบไฟผมก็ทำการตั้งระบบไฟให้ใหม่นะครับผมไล่เช็คดูให้หมดเลยครับพวกระบบไฟพวกสายไฟอะไรเช็คให้หมดเลยครับนะ แม้กระทั่งพวกชุดระบบแรงอัดผมเช็คดูแล้วก็เครื่องก็ยังถือว่าโอเคยังดีอยู่เนาะ เดี๋ยว วันนี้ผมก็จะประกอบบาร์ครับบาร์นี่เป็นบาร์ของผมเนาะคุณธนัทพรไม่ได้เอาบาร์มากับโซ่ไม่ไม่ได้เอามาด้วยนะครับอันนี้เป็นเป็นของผม ผมจะใส่แล้วลองจะจะลองไปตัดไม้จะลองไปผ่าไม้ดูครับ อืม นี่ครับผมเขียนชื่อไว้อยู่นี่ครับธนัทพรครับเขียนไว้ตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนผ่าไม้เลยนะครับผมไป เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนครับผมจะเอาประมาณนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับ ผมเขียนชื่อไว้ตรงนี้นะครับ คุณธนัทพรครับนี่ครับ ชื่อเนาะคุณธนัทพร เดี๋ยวผมจะลองผ่าไม้ให้ดูสักหน่อยครับ ตัวนี้เป็นโซ่วาริกอนครับ แล้วก็บาร์นิเวสครับเป็นบาร์โฮตูโอเค ผ่าให้ดูแบบอ่าสักประมาณหนึ่งเนาะ ครับลองมือครับ โสนมาคมไหมโซ่ไม่คม ตั้งกล้องไปก่อน ไม่เห็นเบาคนเนาะ เดี๋ยวรอข้อนี้ครับ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ ครับก็ใช้ได้ครับผม